สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมษ ชาวราศีเมษนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือความรักบทที่ห้าประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ห้าใบแรกเหมือนเดิมนะคะ บ่งบอกถึงตัวตนของคุณ อีกห้าใบสุดท้ายก็ เอ่อ เขาหรือเธอของคุณเมษนะคะ Eight of Cups ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จัสติกนะคะ The Chariot หนึ่งไม้เท้า The Tower ค่ะ ในตัวตนของคุณนะคะ เรื่องของความรักอ่ะ คุณยืนหนึ่งที่จะให้คนรักคุณอยู่แล้วอะค่ะ หนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะ มันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยความสมเหตุสมผลนะคะ กำลังชั่งตวงความคิดอยู่นะคะ แล้วก็คุณน่ะอาจจะเป็นคนต่างแดน ที่มารักกับคนกรุงเทพก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องของความรักอันนี้มาจากต่างแดน มาจากโลกโซเชียล การติดต่อสื่อสารก็เป็นไปได้นะคะ แล้วสุดท้ายก็คืออ่าต่างชาติต่างภาษาคนต่างชาติก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณเมษ แล้วก็ คุณน่ะไม่ไหวติง แล้วก็ไม่หวั่นไหว ที่จะไปมองใครคนอื่นในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีความมั่นคงมาก เหมือนจะบอกไว้ และก็ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ความรักได้ตลอดเวลา ไม่ใช่หมายถึงคนเจ้าชู้นะคะ หมายถึงว่าเรามีแฟนที่คบกันมาเนิ่นนานอยู่แล้ว หมวยยกตัวอย่างนะ เราก็เหมือนแบบ ทำให้มันเกิดเหมือนแบบมีรักครั้งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ มีเซอร์ไพรส์ มีอะไรที่ทำให้เหมือนแบบ เอ่อ รีโนเวทความรักอะ่ะ มัน มันพูดยังไงดีอะ มันก็เหมือนแบบว่า พอคบกันนานๆ อ่ะ คุณก็จะรู้ทริคแล้วว่า อ่า ทำให้ คู่ของคุณมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับแบบจีบกันใหม่ๆ อะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ อีกห้าใบ ว่าตัวตนของเขาหรือเธอของคุณมีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ The World เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ หกดาบค่ะ อัศวินถือไม้เท้า อืม คู่ของคุณเมษน่ะ บางคนน่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ แล้วก็ความรักเนี่ย คุณมองเขาหรือเธอของคุณเมษเนี่ย เป็นโลกทั้งใบอะ หรือไม่ก็ในตัวตนของเขาอะเป็นโลกทั้งใบของคุณเมษเลยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เขาว่าพยายาม คือเขามีเป็นคนที่มีฐานะแหละ มีเงิน แล้วก็เขารู้จักบ่มเพาะนะคะ เมล็ดนี้เมล็ดนี้ ทั้งเจ็ดเมล็ดเนี่ย เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ของขวัญอะไรคุณดีอะไรประมาณนี้นะคะ เขาว่ามุ่งมั่นหาเงินมากเลยนะ ไม่ว่าจะวิธีทางไหนก็คือเดินไปข้างหน้าโดยที่ยังไม่รู้นะคะว่าหนทางจะเป็นยังไง เพื่อที่จะนำพาซึ่งความรักแล้วก็เงินทองมาให้คุณเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ น้องดอลล่าขึ้นมาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เห็นไหมหู หูอยู่นี่ หูอยู่นี่ก็คือน้องดอลล่าเนาะ โอ้กินน้ำปากเปียกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Get to know Earth Order นะคะ Honeymoon Engagement ค่ะ Chemistry นะคะ ใบสุดท้าย Free Yourself มันเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางค่ะ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย เขาก็บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเรียนรู้ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้นะคะ ว่าความลับของเขาเป็นยังไง เขาอาจจะรักคุณมากนะคะ แล้วก็พาไปฮันนีมูน ไพ่ขึ้น engagement ก็อาจจะมีการให้ ให้ ให้ทั้งให้แล้วก็ได้รับใน ใน ในทิศทางที่เท่าเทียมกัน แล้วก็บางคนอาจจะเหมือนแบบว่ามีการมั่นหมายขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาว่าบอกว่าให้คุณนะรักตัวเองมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ Oracle สุดท้ายนะคะ คำตอบของนางฟ้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะ ของคุณและเขานะคะ อืม ขอสุ่มดีกว่า Communicate clearly มันขึ้นมาพร้อมกับไพ่เนี่ย get to know other นะคะ เหมือนแบบว่าเขาก็บอกว่าให้คุณน่ะ เปิดใจ เดี๋ยวเขาก็จะบอกความลับในใจทั้งหมดที่มีให้คุณเองเนาะ Let go ค่ะ เหมือนอย่างที่หมวยพูดเนาะ unlikely นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเมษน่ะ ไม่ชอบคุณแฟนแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเพราะอะไรทุกอย่างนะคะ ที่เป็นปมในใจคุณแล้วคุณมี question mark อยู่มีคำถามอยู่อะค่ะ ไม่ต้องไปถามอะไรเขาเลย เดี๋ยวเขาก็บอกคุณเองเนาะ trust นะคะ ขอให้คุณเชื่อใจกันละกันเนาะ ให้เชื่อใจในตัวของคุณแฟนนะคะ Ask for help for answer อีกแล้ว ไม่ต้องไปหาคำตอบนะคะ ในทุกคำถามในใจทุก question mark ที่คุณมี เดี๋ยวคุณก็จะได้รับรู้ถึงหัวใจของเขา แล้วก็จะได้คำตอบเอง โดยที่เราไม่ต้องไปหาคำตอบเลยเนาะ ใช่ไหมคะ เนาะน่าเห็นด้วย มาดูกันดีกว่านะคะ ชาวลัคนาอะไรราศีอะไร ที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเมษนะคะ วันนี้หมวยเอาต้นไม้มาปลูก แล้วก็ได้ต้นพลูด่างมา น้องดอลล่ากินใบหายหมดเลย ผิดที่คุณแม่เลี้ยงผิดเองว่า กินผักน้องก็เลยกินทุกชนิดเลย แล้วช่วงนี้หมวยก็บ้าปลูกต้นไม้ที่แบบฟอกอากาศไงค่ะ เขาเล็มหมดเลยค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ <laughs> ราศีแคนเซอร์นะคะ ราศีกรกฎ เจมีไนน์มิถุนค่ะ ไวโก้ค่ะ ราศีกัน ราศีอะไร ลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเมษนะคะ ราศีกรกฎ ราศีมิถุน ราศีกัน ตรงหรือไม่ตรง แล้วใครอยากดูลึกดูเป็นการส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ ในช่องมูเตทารอตของหมวยนะคะ มูเตทารอต by หมวยนะคะ ช่อง YouTube ของหมวยเอง มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ มาอย่าดูเพียงเดียว หมวยบอกแล้วนะคะ อย่าดูเพียงเดียว มากดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลย ท้ายคลิป เดี๋ยวขออนุญาตพูดอีกทุกคลิปเลยแล้วกันในบทที่ห้าของความรักก็คือว่าบทที่สี่ ค่าค่าครูนะคะ หมวยได้นำไปบริจาคที่วัดโชคชัยศรีนะคะ นำไปถวายหลอดไฟนีออนนะคะ แล้วก็อาหารเจให้กับแม่ชีที่ดูแลวัดนะคะ วัดนี้จะเป็นแม่ชีนะคะ ที่ดูแลวัดแม่ชีที่นุ่งชุดสายจีนนะคะ เป็นศาลเจ้าจีน เพราะว่าหมวยทำศาลเจ้าจีนนะคะ หมวยก็ไปถวายส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมวยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไปทำบุญ แล้วหมวยก็จะมาพูดด้วยว่าหมวยจะไปทำบุญที่ไหนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งหมวยก็ได้ซื้อข้าวแล้วก็ขนมให้น้องดอลล่าแล้ว ทำบุญก็ต้องทำทานให้กับสัตว์เลี้ยงในบ้านนี่แหละ นะคะ แล้วก็ สำหรับค่าครูบทที่ห้า มาดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหมวยไม่ได้เอาค่าใช้จ่ายค่าครูมาใช้เป็นการส่วนตัวเนาะ หมวยนำบทที่ห้า หมวยจะนำไปบริจาคมูลนิธิเด็กนะคะ เพื่อเพื่อช่วยเด็กที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ที่ที่เด็กน้อยนะคะ ติดโควิด เพราะว่า หมวยก็จะย้ำเหมือนกันว่าเราอะเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราติดโควิด เรามีโรคแทรกซ้อน เราทรมาน แต่เด็กอะค่ะ ภูมิคุ้มกันต่ำ แล้วเป็นเด็กน้อยนะคะ เอ่อ เขาก็ทรมานมากกว่าเราเนาะ น่าสงสารนะคะ แล้วยิ่งเป็นโควิดด้วยปุบปับฉับพลัน เราก็คือเด็กอะอนาคตของชาติ แล้วเขาก็ไร้เดียงสานะคะ บทที่ห้านะคะ มา มาดูค่าครูหมวยกันเยอะๆนะคะ หมวยจะได้นำไปบริจาคมูลนิธิเด็กเพื่อช่วยเด็กในห้อง ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู ที่ติดโควิดนะคะ โชคดีนะคะคุณเมธ